นะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการกิจกรรมในเรื่องของมอบอุปกรณ์การเรียนและ
ท่านรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ตามที่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง กำหนดทอดกฐินสามัคคีณวัดหนองบอนบุญญารามตำบลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี มวลชนสัมพันธ์ มาดำเนินการปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์ เรื่องที่ การจัดชุดบริการตัดผม การสำรวจ รวมทั้งการมอบมอบอุปกรณ์การเรียนการกีฬา และการแสดงดนตรีเพื่อความบันเทิง ในการนี้ กรุณากล่าวมอบ และมอบอุปกรณ์การเรียน และอุปกรณ์กีฬา ให้กับโรงเรียนบ้านศรีเจริญทอง
คม ท่านอาจารย์วินิตถูกไหมฮะท่านอาจารย์วินิตแล้วก็แขกผู้มีเกียรติแล้วก็นักเรียนทุกท่านนะครับ เนื่องจากว่าผู้บัญชาการอยู่ระหว่างเดินทางก็ได้กรุณา มาในเรื่องของการพิธีมอบอุปกรณ์การเรียนการกีฬาให้กับโรงเรียนบ้านศรีเจริญทองในวันนี้ ตามที่หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งร่วมกับประชาชนในพื้นที่กำหนดจัดทอดกฐินสามัคคีณวัดหนองบอนบุญญาราม ในวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันพรุ่งนี้นะครับและใน เพื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ ในการเรียนการสอนของนักเรียนในโอกาสต่อไป ผมหวังว่าการดำเนินการผู้เข้าร่วมกิจกรรม ตลอดจนครอบครัวประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์ผลด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิผลอันพึงปรารถนาทุกประการ และในโอกาสนี้ขอมอบ
ตอนนี้ถ่ายรับมอบก่อนนะครับ
นักเรียนคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านศรีเจริญทองนะครับขอกราบขอบพระคุณท่าน นักเรียนโรงเรียนบ้านศรีเจริญทอง ในวันนี้ ปัจจุบันนะครับการ เพิ่มเวลารู้นะครับให้กับนักเรียนนะในช่วงปีนี้ยังเป็นช่วงของนำร่องอยู่ จิตใจอ่อนโยนนะครับรู้ผิดชอบชั่วดีจะได้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นะครับ ขอบคุณครับ
ในช่วงนี้นะครับขออนุญาตเชิญนะครับ พระพุทธมนต์นะครับฉลององค์กฐินกันอีกระยะหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับความ
ค่อยกว้างออกเรื่อยๆแต่เนี่ยที่มันไม่กว้างเพราะเราเอา
แล้วแล้วใครเป็นมัสคอตกัน
นี่ไงน้องเสือที่เตรียมเสื้อทีมเลี้ยงน้องเสือเลยน้องเสือ
ได้ได้
หนังหัวดูว่า ไปเลยไปเลยให้ฟรีไปเลย
บางตัวตัวใหญ่เท่ารถเลย
ข้าวแล้วยาย